เราพูดถึงกันมาตลอดนะคะเกี่ยวกับความกังวลว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยจะขยายวงออกไป ชื่อของกลุ่มฮูตีในเยเมนก็ถูกพูดถึงเข้ามาปรากฏในหน้าสื่ออยู่บ่อยครั้งค่ะโดยเฉพาะกับสิ่งที่น่าสนใจก็คือความเคลื่อนไหวของฮูตีในทะเลแดงตอนนี้เส้นทางทางการค้าทางทะเลเส้นทางนี้เนี่ยมีความน่ากังวลขนาดไหนคุณทิพย์ตะวัน
คือเขาบอกว่าเรือสินค้าที่มีความเกี่ยวข้องกับอิสราเอลนะคะก็จะต้องเพิ่มการระมัดระวังมากเป็นพิเศษค่ะไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงเส้นทางเดินเรือรวมไปถึงการปิดระบบติดตามด้วยนะคะ ทะเลแดงถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการค้าโลกค่ะดังนั้นจึงไม่แปลกนะคะที่มหาอำนาจหลายชาติต่างพากันไปตั้งฐานทัพแล้วก็ประจำการอาวุธในพื้นที่ใกล้ทะเลแดงโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาค่ะที่นอกจากจะทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์อเมริกันแล้วยังช่วยสนับสนุนอิสราเอลด้วยค่ะหลังจากกลุ่มฮูตีในเยเมนเดินหน้าโจมตีอิสราเอลรวมถึงเรือสินค้าที่แล่นผ่านค่ะ ล่าสุดกองบัญชาการกลางสหรัฐเปิดเผยนะคะว่าเรือพิฆาต ยู เอส เอส เมสันเข้าช่วยเหลือเรือบรรทุกสารเคมีเซ็นทรัลพาร์คค่ะซึ่งเชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับนักธุรกิจอิสราเอลหลังจากลูกเรือบนเรือลำดังกล่าวส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเนื่องจากถูกกลุ่มติดอาวุธห้าคนบุกขึ้นไปยึดเรือนะคะก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะสละเรือแล้วก็พยายามหลบหนีโดยใช้เรือเล็กแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดค่ะแล้วก็ต้องยอมมอบตัวนะคะขณะที่ในเวลาต่อมามีขีปนาวุธสองลูกถูกยิงมาจากในเยเมนบริเวณพื้นที่ควบคุมของกลุ่มฮูตีค่ะแต่ไปตกห่างจากเรือรบลำดังกล่าวสิบไมล์ทะเลหรือกว่าสิบแปดกิโลเมตรในอ่าวเอเดนนะคะ แม้ว่าการโจมตีครั้งนี้จะไม่ได้ทำให้เรือทั้งสองลำได้รับความเสียหายแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงการเผชิญหน้าและโอกาสเสี่ยงที่สถานการณ์ในทะเลแดงจะยกระดับความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากมีเรือสินค้าที่มีความเกี่ยวข้องกับนักธุรกิจอิสราเอลตกเป็นเป้าโจมตีในบริเวณนี้แล้วไม่ต่ำกว่าสามลำในเวลาไม่ถึงสองสัปดาห์ค่ะ ในช่วงเวลาที่กองทัพอิสราเอลพุ่งความสนใจไปที่การโจมตีกลุ่มฮามาสในกาซาสหรัฐค่ะส่งกองเรือมาประจำการทั้งในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ทะเลแดงนะคะเพื่อป้องปรามอิหร่านและพันธมิตรรวมไปถึงรับประกันความปลอดภัยให้กับอิสราเอลค่ะจากการรวบรวมข้อมูลตามสื่อทางการพบนะคะว่าปัจจุบันมีเรือรบของกองทัพเรือสหรัฐลอยลำอยู่ในทะเลแดงคุณผู้ชมอย่างน้อยเนี่ยมีหกลำค่ะซึ่งรวมถึง ยู เอส เอส Thomas Hudner ด้วยค่ะที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรือพิฆาตประจำกองเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford นะคะที่ตอนนี้ประจำการอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกแต่กองทัพสหรัฐค่ะสั่งให้แยกออกมาเพื่อทำภารกิจในทะเลแดงนอกจากนี้นะคะยังมีเรือรบของชาติอื่นๆเช่นญี่ปุ่นลอยลำแล้วก็คอยลาดตระเวนในน่านน้ำบริเวณนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
Got a large.
สื่อของกลุ่มฮูตีเผยแพร่ภาพที่ระบุว่าเป็นการส่งโดรนติดอาวุธไปโจมตีเป้าหมายในอิสราเอลเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะโดยการโจมตีในลักษณะนี้เกิดขึ้นแล้วหลายระลอกนับตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะนอกจากนี้ยังมีการใช้ขีปนาวุธแล้วก็จรวดด้วยอีกจำนวนหนึ่งนะคะ การโจมตีดังกล่าวไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับอิสราเอลมากนักค่ะและหลายๆ ครั้งก็ถูกเรือรบสหรัฐในทะเลแดงยิงสกัดเอาไว้ได้โดยนักวิเคราะห์มองนะคะว่าการเคลื่อนไหวของฮูตีเป็นเพียงแค่การแสดงจุดยืนร่วมเพื่อต่อต้านอิสราเอลเท่านั้นค่ะแล้วก็ไม่ได้หวังผลในการโจมตีสักเท่าไหร่นะคะแต่จุดหนึ่งที่ต้องจับตามองค่ะนั่นก็คือบทบาทของฮูตีในทะเลแดงที่กำลังกลายมาเป็นภัยคุกคามต่อเส้นทางการค้าโลกค่ะ แม้ขีดความสามารถด้านอาวุธของกลุ่มฮูตีกับสหรัฐเนี่ยจะเทียบชั้นกันไม่ติดนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นั่นคือกลุ่มนี้มีขีปนาวุธที่หลากหลายพร้อมใช้งานค่ะซึ่งได้รับอาวุธรวมไปถึงเทคโนโลยีมาจากอดีตสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียเกาหลีเหนือจีนแล้วก็อิหร่านนะคะรวมถึงยึดมาจากรัฐบาลในเยเมนด้วยค่ะที่น่าสนใจคือขีปนาวุธต่อต้านเรือที่อาจจะกลายมาเป็นอาวุธโจมตีเรือรบสหรัฐในทะเลแดงเพิ่มมากขึ้นนับจากนี้นะคะหลังจากที่เราเนี่ยเริ่มเห็นกลุ่มฮูตีนำอาวุธประเภทนี้ออกมาใช้กันแล้วค่ะโดยขีปนาวุธต่อต้านเรือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่มีสี่รุ่นแต่ทั้งที่เห็นนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะของคลังแสงของฮูตีเท่านั้นซึ่งเขามีทั้งพิสัยทำการเนี่ยระยะใกล้ตั้งแต่แปดสิบกิโลเมตรไปจนถึงแปดร้อยกิโลเมตรค่ะ ในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะกลุ่มฮูตีจัดพิธีสวนสนามครั้งใหญ่ในกรุงซาน่านะคะเพื่อแสดงศักยภาพแล้วก็ความแข็งแกร่งทางการทหารค่ะมีนักรบฮูตีเข้าร่วมในพิธีหลายหมื่นคนนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการขนอาวุธรุ่นใหม่ๆมาโชว์ด้วยค่ะมีขีปนาวุธพิสัยไกลนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรระบบต่อต้านทางทะเลและโดรนค่ะอีกหลายรุ่นมีระยะทำการเนี่ยสูงสุด สองพันห้าร้อย กิโลเมตรนะคะอาวุธเหล่านี้ค่ะชี้ให้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาโดรนและขีปนาวุธของกลุ่มฮูตีที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดค่ะ การยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือของกลุ่มฮูตีเพื่อโจมตีเรือรบสหรัฐไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์หรือว่าหวังผลในการสร้างความเสียหายก็ล้วนแล้วแต่สร้างความกังวลเป็นวงกว้างนะคะคุณเจชตาคุณพรวดีคะเพราะว่าถ้าฮูตีโจมตีสหรัฐแล้วได้รับความเสียหายขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็อาจจะสื่อถึงการเปิดพื้นที่แนวรบในภูมิภาคเพิ่มมากขึ้นก็เป็นได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ